สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็แฟนเพจของครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ทุกๆท่านนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยู่ทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับ คนไทยในอเมริกาด้วยนะครับ ที่เชฟแต่งเคยไปอยู่นะครับ ที่อเมริกานะครับ พี่ๆที่เป็นเพื่อนเชฟแต่งด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเชฟเติมสุพรรณเช่นเคยนะครับ นี่ครับ เกือบหกเดือนแล้วนะครับ ที่เชฟแต่งไม่ได้อยู่กับเรานะครับ นี่ครับ วันนี้เป็นต้มยำปลาหมอนะครับ ปลาหมอไข่เต็มท้องเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ไข่เต็มเลยครับ ก็วันนี้จะมาเมนูแซ่บๆนะครับ เวอร์วังอลังการสไตล์เชฟเติมสุพรรณแน่นอนครับ ก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ นี่ครับผมก็มีข่านะครับ ข่าหั่นซอยเป็นชิ้นนะครับ เป็นแว่นๆ แล้วก็หอมแดงนะครับ ตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ส้มมะขามนะครับ เราใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ส้มมะขามย่างน้อยพอแล้วครับ นี่ครับ เราก็เริ่มจากตั้งน้ำให้ร้อนนะครับ เราจะไม่ไม่ใส่น้ำเยอะนะครับ ถ้าเกิดมันน้อยไปเดี๋ยวเราจะ ถ้าเกิดมันงวดลงเดี๋ยวเราจะเติมลงไปอีกได้นะครับ ทีแรกเราก็ใส่นี่ไปเลยครับ พวกเครื่องสมุนไพรนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ส้มมะขามนะครับ ก็จากนั้นก็เติมน้ำปลาลงไปครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับ ที่ติดตามเพจนี้มาตลอดนะครับ ครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ นี่ครับ เติมน้ำปลาลงไปเลยครับ แล้วก็เราก็ตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัดน้ำตาลทรายเพื่อให้มันตัดรสนะครับ ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ เพื่อให้มันตัดรสชาติไม่หวานไม่ไม่เค็มมากไม่ไม่เปรี้ยวมากครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาเนื้อปลานะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาเนื้อปลานะครับ ใส่ลงไป นี่ครับปลาหมอนะครับ ปลาหมอนี่ครับขอดเกล็ดแล้วนะครับ แล้วก็ทำมาแล้วนะครับ สามตัวนี้ก็ซื้อมาแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับปลาหมอตัวใหญ่อยู่นะครับ แปดสิบบาทหม้อนี้แปดสิบบาทนะครับ ไม่รวมเครื่องแกงนะครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับสองตัวแล้วครับ ก็ใส่ไปอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็รอให้ปลาหมอให้น้ำเดือดแล้วให้ให้ปลาหมอสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะครับ นี่ครับ พอปลาเราต้มสุกแล้วนะครับ พอปลาสุกแล้วเดือดน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะตักเอารายการต่อไป นี่ครับ น้ำพริกเผานะครับ เราจะใส่น้ำพริกเผานะครับ ก็ตักน้ำซุปมาละลายน้ำพริกเผานิดนึงนะครับ ต้มยำปลาหมอนะครับ รับรองแซ่บความแซ่บและเวอร์วังอลังการสไตล์เชฟเติมสุพรรณแน่นอนครับ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมเชฟเติมสุพรรณก็มาทำหน้าที่แทนเชฟแต่งนะครับ เพราะว่าน้องชายได้สร้างเพจไว้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ประมาณเกือบเกือบหกเดือนแล้วนะครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับพริกเผานะครับน้ำพริกเผานะครับใส่ไปเลยครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับนี่ครับไข่ลอยน่าทานแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะตามด้วย มะนาวนะครับน้ำมะนาวนะครับ นี่ครับน้ำมะนาว ก็เดี๋ยวใส่ไปเลยเดี๋ยวไม่เปรี้ยวเรามาเติมได้นะครับเดี๋ยวเราก็มาชิมรสกันนะครับ พอมะนาวเสร็จเราก็ใส่พริกนะครับพริกเราจะใช้สองอย่างนะครับเพื่อความ เด็ดดวงนะครับนี่ครับเวอร์วังอลังการแน่นอนครับทั้งพริกแห้งและพริกสดนะครับใส่ลงไปเลยครับ อันนี้คือพริกสดนะครับแล้วก็ทุบแบบไม่ไม่ละเอียดมากครับแบบหยาบบุๆเอานะครับ นี่ครับแล้วก็พริกแห้งครับใส่ลงไปเลยครับ แซ่บแน่นอนครับเมนูวันนี้ครับนี่ครับสีสันครับจะเป็นกับข้าวหรือว่าจะ สดแบบหวบๆกันกับแก้มก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสก่อนครับ นี่ครับ ขออนุญาตชิมรสหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมใส่น้ำมะนาวหมดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เติมน้ำปลาไปหน่อยจะได้เข้มข้นนะครับ นี่ครับ เติมน้ำปลาไปอีกนิดนึงนะครับ รสชาติจะได้ออกมาเข้มข้นนะครับ โอเคครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับพี่ๆครับไม่ยุ่งยากนะครับเป็นเมนูบ้านๆนะครับ นี่ครับแซ่บเด็ดรับประกันความเวอร์วังอลังการครับ ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดนะครับ ร้อนแรงมากครับ ก็เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพรานะครับเพื่อความหอมนะครับใส่ใบกะเพรานะครับใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมว่ามันเป็นสมุนไพรด้วยครับนี่ครับ หอมนะครับแล้วก็ตามด้วยสะระแหน่ครับ นี่ครับใส่ไปเยอะๆเลยครับผักมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ผัก สลดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะตักใส่จานกันนะครับ ก็รสชาติโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวชิมอีกทีนึงครับ เด็ดเลยครับมีความหอมของกะเพราแล้วก็ใบสะระแหน่ครับ ก็เนี่ยครับ ผักสุกแล้วนะครับเราก็จะปิดเตาแล้วครับ แค่ลงไปแค่แป๊บเดียวก็จะสุกแล้วครับผัก นี่ครับปลาหมอครับ แน่นๆไข่เลยครับ ดูครับพี่ๆครับ แซ่บแน่นอนครับ ตัวเดียวก็เต็มชามแล้วครับ นี่ครับ รับรองความเวอร์วังอลังการนะครับ นี่ครับใครจะ ทานเป็นกับใช้ทานเป็นกับข้าวหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับกับข้าวก็สดร้อนๆโล่งๆคอนะครับ กับแกล้มนี่บอกเลยว่าเด็ดมากมันรสชาติจัดจ้านครับ นี่ครับ ก็เรียบร้อยครับกับเมนูนี้ครับ ต้มยำปลาหมอนะครับนี่ครับ เชฟเติมสุพรรณนะครับฝากพี่ๆทุกท่าน ติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟเติมสุพรรณนะครับ กับฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับกับปลาหมอต้มยำปลาหมอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมเชฟเติมสุพรรณก็ต้อง ลาพี่ๆไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับก็ทำตามได้เลยครับมัน เนี่ยตามขั้นตอนที่ผมทำได้เลยครับกินได้จริงนะครับทานได้จริงแล้วก็อร่อยด้วยครับ ก็ผมก็ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย